ตอนสบายอ่ะ
ตอนสบายละทำอะไรบ้าง
อืมใช่
แล้วทีนี้ ส่วนสำคัญมากเลยที่อาจจะทำให้ดูอาตอนที่เราลำบาก
อืม
ถูกตอบรับคือสภาพที่เราเป็นตอนที่เราสบาย
อืม
ถ้าสมมติตอนที่เราสบายเราใช้ชีวิตแบบ
นึกถึงอัลลอฮ์
ไม่นึกถึงอัลลอฮ์นะ
ไม่นึกถึงอัลลอฮ์อืม
ไม่นึกถึงอัลลอฮ์สภาพตอนที่ลำบากอัลลอฮ์อาจจะไม่นึกถึงเราก็ได้เพราะว่าใครที่รำลึกถึงอัลลอฮ์ตอนที่สบายอัลลอฮ์จะช่วยเหลือเขาจะอยู่เคียงข้างเขาจะ
อืม
ให้ความช่วยเหลือเขาในตอนที่เขาลำบากด้วย
อืมหะดีษนบีนะ
ดังนั้นเนี่ย มันต้องสัมพันธ์กันคือตอนทุนสบายคุณนึกถึงอัลลอฮ์เพื่อที่ตอนที่คุณลำบากนั้นอัลลอฮ์จะนึกถึงคุณ
อืม ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยความแตกต่างของเรากับผู้ที่ปฏิเสธศรัทธาเนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่ว่าเราขอความช่วยเหลือตอนที่เราลำบากอย่างเดียวสิ่งที่ต่างก็คือตอนที่เราสบายควรจะความเนี่ยจุดตัวชี้วัดเนาะว่าผู้ที่รักอัลลอฮ์จริงเนี่ยเขาดูตอนไหนดูตอนที่สบายว่ายังมีอัลลอฮ์มากเท่าอนูกับตอนที่ลำบากหรือเปล่า
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้องสำคัญมากเลยของการนึกถึงอัลลอฮ์ยามสบาย
อืมซุบฮานัลลอฮ์
มันเป็น ตัวสำคัญเลยนะที่ทำให้เรามั่นใจหรือว่า
อืม
รู้สึกสบายใจหรือว่าอุ่นใจตอนที่เราลำบาก
แล้วถ้าเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยไม่เอาเลยนะแต่อัลลอฮ์ด้วยความอัรฮัมรอฮิมีเนี่ยพระองค์ยังให้
อืม ให้ให้
คนที่แบบว่ามานานๆทีแบบเพิ่งมาแบบมาสดๆร้อนๆก็ให้
ให้มาชาอัลลอฮ์
แต่ว่าตัวชี้วัดอันนึงที่อัลลอฮ์รังเกียจมากๆที่ในการที่แบบมนุษย์คนนึงหันเหก็คือตอนที่เขาสบายเนี่ยเขาทำอะไร
ใช่
อันนี้ก็น่าคิดมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากจะให้เราเป็นคนที่ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์แค่ตอนที่ลำบากอย่างเดียว
ใช่ถูกต้องระวังอย่างหนึ่งเลยเดี๋ยวคุณอ่านบอกหลายที่มากเลยก็คือนัซุลลอฮ์ฟานาซียะฮุม
ค่ะ อืม
นัซุลลอฮ์แปลว่าอะไรพวกเขาลืมอัลลอฮ์
อืม
ฟานาซียะฮุมดังนั้นอัลลอฮ์ก็ลืมพวกเขา
โอ้นะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก
อันเนี้ยตอนที่เราลำบากในดุนยาเนี่ย เรากลับไปหาอัลลอฮ์
อืม
แล้ว ตอนที่เรา ลำบากในวันอาคิเราะห์เนี่ย
อืม
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ตอนที่เราสบายในดุนยาเนี่ยเราไม่เคยมีฐานของการรำลึกถึงอัลลอฮ์มาก่อนเนี่ย
อืม
ในการใช้ชีวิตในอาคิเราะห์เนี่ยย่อมลำบากอีกมีความน่ากลัวอัลลอฮ์กำชับหลายครั้งเลยว่าเป็นไปได้หรือคนที่เป็นชาวกาฟิรเนี่ยเพราะเขาลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็เลยลืมพวกเขา
ใช่ อืม
หรือว่ามุนาฟิกเขาลืมอัลลอฮ์อัลลอฮ์ก็ลืมพวกเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยจำไว้เลยนะคะว่าตอนที่เราสบายอย่าลืมเนาะมนุษย์มักจะสอบตกตอนที่สบายนี่แหละเพราะอะไรโจทย์ในความชีวิตที่สุขสบายกับชีวิตที่ยากลำบากอ่ะ
ใช่
มันข้อสอบที่ยากเอาเข้าจริงๆก็คือชีวิตที่สบายนะ
ใช่จริงเป็นบททดสอบที่ยากดังนั้นเนี่ย่
ใช
ชาว สวรรค์เนี่ย
อ่า
คนที่มีทรัพย์สินมากมายอาจจะได้เข้าสวรรค์ล่าช้ากว่าคนที่
ใช่ไหม
เป็นคนยากจนเพราะว่าการสอบสวนของเขามากขึ้นไปอีก
ใช่ไหม